สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง กฎสองข้อแรกของจักรวาลนะคะ ซึ่งกฎสองข้อแรกของจักรวาลเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคิดขึ้นมาสำหรับ beginner ทุกท่านนะคะ เนื่องจาก เราได้รับคอมเมนต์ว่าอ่ามีคนที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจใน อ่าบางวิดีโอนะคะที่เราเนี่ยได้ให้ความรู้ไป ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเลเวลหนึ่งกันเลยที่แม้แต่เด็กนะคะ แม้แต่เด็กทุกคนเนี่ยที่ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอนี้นะคะ เข้ามาเนี่ย คือเราอยากแนะนำให้เด็กๆทุกคนเนี่ยเรียนสิ่งที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้นะคะ ก่อนที่จะไปเรียนทฤษฎีพีทาโกรัสอีก ไม่แน่ใจนะคะว่าทฤษฎีพีทาโกรัสเนี่ยสอนตอนปไหนหรือว่ามไหน แต่ว่า จริงๆแล้วนะคะ ไม่ว่าจะพีทาโกรัสหรือว่ากฎของนิวตันเนี่ยหรือว่า แม้แต่กระทั่ง เขาเรียกอะไรอะการแก้สมการเนี่ยเราเนี่ยไม่ควรที่จะเรียน ก่อนที่จะเรียนกฎสองข้อของจักรวาลนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยกลายเป็น ทุกอย่างที่เราต้องการในอนาคตโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเรียนกฎพีทาโกรัสหรือแม้กระทั่งกฎของนิวตันนะคะ หรือแม้กระทั่ง กฎทุกอย่าง เพราะนี่คือกฎสองข้อแรกของจักรวาล อ่ากฎสองข้อแรกของจักรวาลนะคะ มันคือ กฎที่ เราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่เป็น beginner นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เข้าใจเรื่องพลังงานเนี่ยสามารถเข้าใจสิ่งนี้ได้แน่นอนเลยนะคะอ่ามาเริ่มจากกฎข้อแรกของจักรวาลนะคะ กฎข้อแรกของจักรวาลเนี่ยเขาเรียกว่าการ magnify ค่ะ magnify เนี่ยมันคือ ถ้าให้เรายกตัวอย่างนะ ทุกคนรู้จัก แว่นขยายใช่ไหมคะอ่าแว่นขยายเนี่ยมันคือวิธีอะไร มันคือสิ่งที่ทำซูมให้เราเนี่ยสามารถเห็นอะไรได้ชัดเจนมากขึ้น หรือ อ่าถ้าใครรู้ก็จะมีกล้องใช่ไหมคะ กล้องเรากดซูมเข้าไปเนี่ย อ่า อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งจักรวาลเนี่ยเขาเป็นสิ่งนี้ นั่นหมายความว่าทำไมเราถึงบอกให้เด็กทุกคนเนี่ยดูคลิปนี้เพราะว่าการที่จักรวาลเนี่ยเขามีหน้าที่ซูมนะคะ หรือว่าเป็นแว่นขยายเนี่ย มันหมายความว่าไง มันหมายความว่าทุกๆครั้งที่เรารู้สึกอะไรนะคะ จักรวาลเนี่ยเขาก็จะ หา ช่วยหาของที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเนี่ยมาเพิ่ม เช่น ถ้าเรารู้สึกโกรธ จักรวาลก็จะ พาเราไปอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เราเนี่ยโกรธ มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าเราเนี่ยจะรู้ตัวแล้วก็เปลี่ยน อ่า ถ้าเรารู้สึกว่าเราเนี่ย ไม่ดีพอ อ่า จักรวาลก็จะ ยิ่ง นำสถานการณ์ที่บอกว่าเราไม่ดีพอเข้ามาเข้ามาเข้ามา ถ้าเรารู้สึกว่าเราเนี่ย แบบเป็นคนที่อะไรวะ มองไม่เห็น อ่ะแบบโลกมองไม่เห็นเราอะค่ะ เราเป็น เขาเรียกว่า unseen เราเป็นคนที่เออ ไม่มีใครอะไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนจักรวาลก็จะ bring สถานการณ์นำสถานการณ์ที่บอกว่าเราไม่มีตัวตน ถ้าเราบอกว่าเราเนี่ยเข้ากับใครไม่ได้เลย จักรวาลก็จะอ่ะเข้ากับใครไม่ได้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ หรือแม้แต่การที่เรารู้สึกว่า เออโลกนี้มันน่าเบื่ออะมาโลกนี้มันน่าเบื่อ อันนี้เนี่ยเป็นกฎข้อแรกของจักรวาลนะคะ นั่นก็คือจักรวาลเนี่ยจะเป็นแว่นขยายของเรา นี่แหละคือสิ่งที่เราจะมาบอกทุกคนว่าทำไมบางครั้งเนี่ย คนบางคนก็งงว่าทำไมเรื่องแย่ๆถึงเกิดขึ้นกับเรามากมายมหาศาล ก็เพราะว่ากฎข้อแรกของจักรวาลที่เราบอกเลยว่าจักรวาลคือแว่นขยาย ซึ่งแว่นขยายเนี่ยมันก็คือการที่เราเนี่ยไปเจออะไรมาใช่ไหมคะ แล้วจักรวาลเนี่ยก็จะส่งสิ่งนั้นมาเพิ่ม เพราะ โอเค ไปถึงเรื่องทฤษฎีแล้วนะคะ ภาษาของจักรวาลเนี่ยคือ emotion หรือ feeling นะคะ ซึ่งเราจะบอกว่ามันเชื่อมกันยังไง หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าการที่เราคิดลบเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราพัง จริงๆแล้วนะคะ ความคิดอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย เพราะจักรวาลเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความคิดอ่ะมันแปลว่าอะไร ทุกคนเชื่อไหมจักรวาลอ่ะไม่รู้ไม่รู้จักช้าง ไม่รู้จักมด ไม่รู้จักรถเบนซ์ไม่รู้จัก บี เอ็ม ไม่รู้จักออดี้ไม่รู้จักหลุยส์วิกตอง ไม่รู้จักอะไรเลย ซึ่งอันนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญ แม้แต่ negative เรื่อง negative นะคะ จักรวาลก็ไม่รู้ จักรวาลจะรู้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ย มีสิ่งที่เรียกว่า emotion หรือว่า feeling ขึ้นมาทุกคนแค่นั้นเลย คือจักรวาลเนี่ยจะรู้ก็ต่อเมื่อเรา feel เออ เรามี feel เรามี emotion นะคะ เพราะ emotion นั่นแหละมันคืออะไร มันคือ frequency พอ frequency ปุ๊บจักรวาลก็ถึงจะอ่านได้เนาะ แต่ถ้าเป็นความคิดเฉยๆนะคะ จักรวาลอ่านไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยที่เรามีความคิดลบ หรือความคิดอะไรก็ตามเนี่ย เราถ้าเราไม่มี frequency นะ ถ้าเราไม่มีความรู้สึกหรือ emotion นะคะ จักรวาลอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งเนี้ยมันมีอยู่ แล้วจักรวาลเนี่ยเขาก็ไม่สามารถเอาสิ่งเนี้ยมาให้เราได้ อันเนี้ยคือเรื่องสำคัญเลยนะคะ ที่เราอยากจะมาบอกทุกคนว่า นี่แหละ มีลูกสอนลูกนะคะ มีหลานสอนหลาน เพราะว่าเขาเนี่ยจะได้โตมาเป็นเด็กที่อุดมสมบูรณ์ เป็นเด็กที่เข้าใจในเรื่องของพลังงานแล้วก็ frequency แล้วก็กฎของจักรวาล ก่อนที่จะพาเขาเนี่ยไปเรียน C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองนะคะ โอเค ซึ่งอันนี้ทุกคนพอเข้าใจแล้วเนาะว่า ความคิดอย่างเดียว หรือการคิดลบอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะ manifest เรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตเราได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่พ่วงด้วยอารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้คืออะไรวิธี break the cycle cycle แปลว่าอะไรคะ แปลว่าวงกลมใช่ไหม ทุกครั้งที่เราอ่ะคิดลบปุ๊บอ่ะวนใหม่ละ คิดลบปุ๊บวนใหม่ละ ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจแต่ลองคิดเรื่องง่าย ๆ นะว่า สมมุติว่าเราตื่นมาใช่ไหมทุกคน แล้วก็รู้สึกแบบ โอ้ยวันนี้รู้สึกปวดหัวหน่อยๆ เออ รู้สึก รู้สึกไม่ค่อยดีเลย ทีนี้เราก็เอาไง ทีนี้ก็พูดแล้ว เออ วันนี้อืมรู้สึกไม่ค่อยดีเลย เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะ จักรวาลรู้แล้วนะว่า มึง มึงรู้สึกไม่ดีอ่ะ มึงอยากรู้สึกไม่ดีอ่ะ โอเค ส่งมาอีก สิ่งที่เราทำให้เรารู้สึกไม่ดี อ่ะ ส่งมา ส่งมา อาจจะเป็นสถานการณ์อะไรก็ตามนะคะ ที่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นอะทุกคนอย่า identify ก็คือ อย่าเชื่อสิ่งที่โลกสามมิติบอกเรา เราเลือกได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกไม่ดีเนี่ย ปุ๊บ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 เปลี่ยนเลย เปลี่ยน frequency เลยว่า อ๋อ มันเป็นแค่ความคิด เปลี่ยน เรารู้สึกดี สลับเลยนะคะ สลับทันที สลับปุ๊บก็จบ ทีนี้ก็เรื่องอื่นเนี่ยมันจะได้ไม่ตามมานะคะ อันนี้คือวิธีทำลาย cycle ส่วนกฎข้อที่สองของจักรวาลก็คือการ maintain maintain คืออะไร maintain ก็คือการที่จักรวาลเนี่ยจะ make sure ว่าเราเนี่ยจะเจอสิ่งเดิมตลอดเวลา จะเจอสิ่งเดิมทุกครั้ง เช่น อ่า สมมุติว่าทุกคนสังเกตว่าทำไมเราถึงใช้ชีวิตแบบเดิมมาเป็นสิบสิบปี เพราะกฎข้อที่สองของจักรวาลนั่นแหละ ก็คือการ maintain ซึ่งสำหรับใครนะคะที่อ่ะอาจจะเพิ่งตื่นเนาะเพิ่ง get เข้าใจเรื่องพลังงาน frequency เนี่ย ก็จะรู้ว่าทำไมเนี่ยเด็กที่เติบโตมาในครอบครัวแบบไหนนะคะ เขาโดนสอนมาเนี่ยแบบไหนแบบไหนแบบไหนเนี่ย มันก็เลย maintain มาจนเด็กคนนั้นเนี่ยโตเลยค่ะ เด็กคนนั้นเนี่ยโตขึ้นมาจากการ maintain frequency ที่พ่อแม่เป็นคนบอกเรา อ่า ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป อ่า ที่เราบอกว่าพ่อแม่จริง ๆ แล้วนะคะ พ่อแม่เป็นคนบงการชีวิตเราอยู่ข้างหลัง และวิธีแก้วิธี break cycle ของสิ่งที่พ่อแม่เนี่ยยัดเยียดมาให้เรานะคะ พ่อแม่เนี่ยเป็นคนคุมจิตใต้สำนึกเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าทำไมกฎข้อนี้เนี่ยถึงสำคัญมาก เพราะว่าจักรวาลเนี่ยเขามีหน้าที่ maintain frequency สมมุตินะว่าพ่อแม่เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีค่าเลย เราสู้ลูกคนข้างบ้านไม่ได้ จักรวาลก็จะ maintain ว่าเนี่ยมึงอะสู้คนข้างบ้านไม่ได้ สู้คนข้างบ้านไม่ได้ สู้ไม่ได้ไปเรื่อยๆ จนในที่สุดเนี่ย สุดท้ายเนี่ยก็สู้ใครไม่ได้เลย เพราะว่านี่แหละคือสิ่งที่จักรวาลจะ maintain เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นพ่อแม่นะคะสำหรับใครที่เป็นพ่อแม่แล้วมาดูคลิปเรานะคะ อย่าไปทำแบบนั้นกับลูกเลยนะคะ พยายามบอกเขาใน frequency ที่ดีๆนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะได้ maintain frequency นั้น แล้วก็กลายเป็นเด็กที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทำอะไรก็ อ่า แล้วแต่เขานะคะ ชีวิตเขา เออ ซึ่งการ maintain ของจักรวาลเนี่ยมันก็คล้ายๆการขยายเลยค่ะว่าจักรวาลเนี่ยจะ maintain ความรู้สึกที่เรามีนะคะ อย่างเช่น บางคนเนี่ยเราก็เป็นนะทุกคนตื่นมาแล้วก็รู้สึกแบบ เออ รู้สึกแย่อะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะนอนไม่เต็มอิ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งเราจะบอกเลยนะว่าเวลาตื่นมาเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อ feeling ที่เรารู้สึกนะคะ ให้เราเนี่ยมีสติก่อนแล้วค่อยเราค่อยเชื่อว่า เออ สิ่งที่เรารู้สึกเนี่ย เป็นสิ่งที่เราอยากให้จักรวาล maintain หรือเปล่า ซึ่งทุกคนเชื่อไหมว่า frequency หรือความรู้สึกเนี่ยมันเป็น choice หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เราเลือกได้ว่าเราจะรู้สึกยังไง ทุกคนเนี่ยชอบคิดว่า เออ เราอะรู้สึกตามตามสิ่งภายนอกที่มากระทบเราใช่ไหมคะ จริง ๆ ไม่ใช่นะ เราอะจะรู้สึกอะไร เราเป็นคนเลือกเองอะถึงแม้ว่าเราอะจะเจอเรื่องแย่ๆนะคะ ให้ตายยังไงอะแต่ถ้าเรายังรู้สึกถึงความสงบภายในหรือว่า inner peace หรือว่าความรู้สึกเชื่อ ความรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งที่ดีกับเรา เราก็ทำได้ แต่มันต้องใช้การฝึกฝน เพราะว่ามันง่ายค่ะทุกคนมันง่ายที่จะปล่อยไหลไปตาม เหมือนกับปล่อยไหลไปตามสิ่งที่สมองเรามันชินอะเออ มันแค่ชิน บางคนอะชินมากเลยกับความรู้สึกเจ็บปวด ชินมากเลยกับความรู้สึกว่า เนี่ยเป็นอย่างนี้อีกแล้ว ชินกับการรู้สึกว่าชีวิตเรามันแย่ ชินกับความรู้สึกว่าเราเจอแบบนี้ตลอด เราดวงไม่ดี เราเป็นคนป่วยบ่อยอะเราเป็นคนเราไม่ดีเท่าคนอื่น เราโชคร้ายหรืออะไรก็ตาม คือบางคนเนี่ยเขามีความสุขที่เขาได้พูดแบบนี้ แล้วจักรวาลก็จะ maintain แม้แต่เรื่องที่เราจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยกำลังหัดทำอะไรใหม่ ๆ เช่น อาจจะกำลังฝึกทำอาหารใช่ไหมกำลังฝึกทำอาหารแล้วมีคนบอกเราว่าเออเราทำอาหารไม่ดีเราไม่จำเป็นต้องเชื่อเขาก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่า proof หรือว่าอะอาจารย์ระดับโลกเขาจะมาบอกว่าเออ มึงทำอาหารไม่ดีอะ เราไม่จำเป็นต้องเชื่อใครทุกคน เพราะ เราไม่จำเป็นต้องเชื่ออะไรก็ตามที่โลกสามมิติบอกเรา เพราะว่าโลกสามมิติอ่ะมันเป็นแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกสิ่งที่มันดำรงอยู่ในจักรวาลนี้ ซึ่งโลกสามมิติเนี่ยมันคือโลกที่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเอาอะไรกับโลกสามมิติเลย อย่าไปเอาอะไรกับสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เรารู้สึกเลย เพราะว่า อ่ะน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเชื่อหรือเปล่า นั่นแหละ ทุกคนก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าก่อนที่จะไปให้เด็กเนี่ยเรียนทฤษฎีพีทาโกรัสเนี่ยให้ทุกคนนะคะฝากนะคะ ใครที่มีลูกมีหลานนะคะ เอาไปสอนเขานะคะสองอย่างนี้ก็คือ ข้อแรกเนี่ยจักรวาลจะเป็นแว่นขยาย คือเรารู้สึกยังไงเนี่ยจักรวาลก็จะ หาสถานการณ์นั้นเนี่ยให้เรารู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสอนน้องๆสอนเด็กๆ หรือแม้แต่ตัวเองนะคะ ให้รู้สึกว่าเรารู้สึกดีอ่ะถ้าเรารู้สึกดีใช่ไหมจักรวาลก็จะ หาแว่นขยายมาทำให้เรารู้สึกดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิม ถ้าเรารู้สึกว่าเราถูกรักนะคะ จักรวาลก็จะหาคนที่รักเราเนี่ยเข้ามา ถ้าเรารู้สึกว่าเราสำเร็จ จักรวาลก็จะ มาอีกสำเร็จสำเร็จสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สำคัญ ส่วนข้อสองคือ maintain จักรวาลเนี่ยจะ maintain ความรู้สึกที่เรามี เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้เราเจออะไรนะคะ ให้เรารู้สึกดีไว้ก่อน รู้สึกดีอ่ะ การรู้สึกเนี่ยมันจริงๆมันฝึกได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยรู้สึกดีทุกอย่างโอเค ทุกอย่างโอเค ทุกอย่างโอเค เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าโลกนี้มันน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย การรู้สึกดีเนี่ยมันง่ายมาก ถ้าทุกคนเนี่ยยอมเปิดใจที่จะทำ พอเราทำได้ครั้งหนึ่งใช่ไหมอ่ะแล้วจักรวาลก็จะเริ่มแว่นขยาย จักรวาลก็จะเริ่ม maintain เพราะฉะนั้นนะคะ เอาชนะใจตัวเองให้ได้ เอาชนะ pattern เก่าให้ได้ เพราะว่าทุกคนคิดดูนะว่าทำไมมันถึงยากใช่ไหมที่จะทำให้ได้ เพราะว่า เหมือนที่บอกกฎสองข้อคือแว่นขยายกับ maintain ไอ้แว่นขยายกับ maintain นี่แหละที่มัน maintain frequency เก่าเรามานานจน มันมันก็ชิน เออร่างกายเราก็ ติด feeling นั้นไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเลิกเป็นตัวเองให้ได้เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เป็นเราคนใหม่ เหมือนกับประโยคที่ฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่า to become someone you never be is to become something you never do ก็คือถ้าเราอยากเป็นคนใหม่เนี่ย คนเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมนะคะ เราจะต้องทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ เพราะไอ้สิ่งที่เราเคยทำมันไม่ได้ทำให้เราเป็นเราในเวอร์ชันนั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ